ส่วนความสนุกของละครลวงคืนนี้บอกเลยว่าต้องเอาใจช่วยพระนางกันเยอะๆ เพราะเกิดเรื่องไม่ดีกับทั้งคู่ค่ะ เมื่อคนร้ายตั้งใจจะเก็บพระเอกยูโรยศวรรธน์แต่กานต์ ณัฐชาอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วย งานนี้ทั้งคู่ต้องช่วยกันบู๊กับพี่ๆโจร เบื้องหลังซ้อมกันอย่างจริงจังเลยค่ะ ยูโรและกานต์เขาถนัดอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่ แต่เทใจให้กานต์นิดหน่อยเพราะกานต์ขาแพลงและยังต้องสู้บนส้นสูง งานนี้ยูโรอาสาพาดูเบื้องหลังสุดเท่ของนางเอกค่ะ
อันนี้ก็เป็น อีกบู๊หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่โดนไล่ล่า ใช่ นางเอกเก่ง นางเอกก็มาช่วยนางเอกมีอาวุธเป็นไม้แล้วไปบังเอิญไปเจอเป็น มีความสามารถ เก่งตอนเขาอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาไปเรียนวิชาการต่อสู้ระดับ high class เออดูชุดเขาสิใส่สูทมาต่อสู้ อ่าเหมือนกันเหรออ้าว and action อืม นี่นี่นี่เป็นไงอ่ะโอ้โห อย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วยโอ้โหไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เทคแรกผ่านไป อุ้ยอืม อาจจะเกอาจจะเก เอาละฮะอย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วย อย่าเข้ามาด้วยอือโอ้อา ฮะ สูงนะถือว่าใช้ได้นะ เขาน่าจะไปเรียนยิมนาสติกมาด้วยตัวเอง ตัวเอง ตัวเองครับสู้ๆนะ เดินตรงๆหน่อยลูก
เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เคยใส่ส้นสูงบูขนาดนี้เลย เสาห้าจะเป็นรองเท้าแบบคอมแบทเนาะ
ต้องการต้องไปแล้วเหรอ
ใช่
สู้ๆนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้ขาหายไวๆนะ
ขอบคุณค่ะหายแล้วดีแล้วดีแล้วอุ้ย
เดี๋ยวเป่าให้ ผมส่งคลื่นบุญไปแล้วอาจารย์ครับหายแล้วครับก็ฝากด้วยครับละครเรื่องลวงครับ
มาสนุกด้วยกันในละครลวงคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ